โอเคก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TNT Channel นะครับ วันนี้นะครับเรามานอนห่มผ้ากัน ก็เป็นวิธีการสร้างนะครับ สอนนอนห่มผ้าวันนี้โอเค มาเริ่มกัน มาก็มีส่วนผสมดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องที่สำคัญที่สุดต้องมีที่นอน แล้วก็รางรถไฟครับ แล้วก็รางเมนเตอร์ แล้วก็แผ่นไม้อะไรก็ได้ แผ่นบล็อกแผ่นอะไรก็เอามาได้เลยนะครับ ไม่ว่า แต่วันนี้ผมจะเป็นแผ่นสีขาวแล้วกันมันสวยงามดี แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้เตรียมไว้เลยนะครับ นี่ซึ่งบล็อกที่ผมเตรียมมาเป็นบล็อกสีส้มนะครับมันสวย โอเค ก็จะได้ลักษณะลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนผมสร้าง โอเค มาดูต่อวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคขอปรับหน่อยนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับให้ท่านวางที่นอนลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วละครับ ก็ต่อไปก็เป็นวิธีการเอ่อทุบบล็อกอะไรทุบบล็อกออกนะครับ แล้วก็วางบล็อก อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นบล็อกครึ่งนะครับ มันเป็นบล็อกแผ่นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่บล็อกไม้อย่างนี้นะ นี่ครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับ โอเค หลังจาก เออเอาบล็อกอะไรก็ได้มาอุดนะครับ แต่เพื่อความเนียนผมจะวางบล็อกอันนี้เลยแล้วกันเพื่อนจะได้ไม่รู้ โอเค จากนั้นให้วางบล็อกอะไรก็ได้ลงไปที่นี่นะครับ ให้วางรางลงไปอย่างนี้ ซึ่งผมได้เทคนิคนี้มาจาก เออ ไม่ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เป็นปีแล้วผมเพิ่งได้มา ก็เลยอยากจะมาสนับสนุนสักหน่อย โอเค ก็ให้วางรถไฟนะครับ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็เข็นไปเอี้ยวโอเค เรามาดูสภาพกันไหม โอเค ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่อย่าพึ่งนะ ไม่ไม่ใช่ต้องมานอนอย่างนี้ก็ ไม่ใช่ต้องมานอนอย่างนี้เลยนะครับ ให้เคลียร์ให้เคลียร์ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเพื่อนรู้ว่าเราแกล้ง โอเค เพื่อความปกปิดมิดชิดเอาบล็อกอะไรก็ได้มาวางตรงหัวนะครับ ตรงนี้เพื่อนก็จะคิดว่า มันคือ เออเอออะไรก็ไม่รู้เครื่องอันก็เป็นเตียงเหรอมั้งเตียงรองอะ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่นอนจริงๆนะครับ มันก็เป็นแค่เราไปนั่งอยู่ที่ในรางเฉยๆอะ มันเป็นแค่เราไปนอนในรางไปนั่งในรางนะครับ ไม่ได้นอนจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนหรือ ในชีวิตรอดเนี่ย เราต้องนอนข้างบนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นถูกซอมบี้กัดตาย เออ ก็เหมาะดีนะครับ เอาไว้สำหรับแกล้งเพื่อนได้เลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำเอ่อที่นอนห่มผ้าของผม ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ และที่สำคัญมากๆเลย ไปกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า